กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวชุตินันท์ช่วยวรชน รหัสนิสิต 52353739 เพลงที่จะมานำเสนอในวันนี้คือเพลงแค่รู้ว่ารักของลิปตาค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังชื่อเพลงกันเลยค่ะ
เชื่อไหมว่าฉัน ไม่เคยเจอคนที่รักจริง เจ็บทุกครั้งว่าเป็นคนที่ถูกทิ้ง และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อน จนตอนนี้ก็จะซ้ำเดิมอีกที แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ และอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอ รู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ รู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปคือเธออย่าห้ามกันได้ไหมก็จากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
ค่ะ การตั้งชื่อเพลงนะคะ ตั้งชื่อตามเนื้อเพลงตรงท่อนที่บอกว่าแค่รู้ว่าฉันรักเธอนะคะ อติพจน์ มีการกล่าวเกินจริงตรงคำว่าชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก คงเป็นไปไม่ได้เพราะชีวิตของคนทุกคนต้องมีอุปสรรค ต้องมีการเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ต้องมีความรัก เพราะอนาคตของทุกคนไม่แน่นอนค่ะ เพลงนี้เหมาะสมกับสังคมหรือไม่ เพลงนี้สะท้อนกับสังคมตรงที่ทุกคนมีความรัก แล้วก็กลัวการจากลาทั้งในปัจจุบันและในอดีตที่เคยเกิดขึ้น เพลงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความรักของหนุ่มสาวและความรักของครอบครัว เหมือนดังใน MV นะคะ ก็จะสะท้อนถึงความรักของครอบครัว พ่อที่มีต่อลูกซึ่งไม่มีวันสิ้นสุด และไม่ต้องการความรักจากลูกกลับคืนมา ขอให้รู้ว่าพ่อรักลูกก็พอ เกร็ดความรู้นะคะ ความสุข ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาด้วยวิธีการต่างๆ ตามแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคล แล้วแต่ว่าจะเป็นความสุขทางกายหรือจะเป็นความสุขทางใจค่ะ ข้าพเจ้าขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ